สวัสดีค่ะ คุณครูใบเฟิร์นนะคะ หน้า 90 ค่ะ การเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ เติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ข้อ 1 30 กิโลกรัม 700 กรัม จะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 30 กิโลกรัม 8 ขีดคะ เวลาเราเปรียบเทียบเนาะ เราต้องเปรียบเทียบหน่วยที่ใหญ่กว่านะคะ ซึ่งข้อนี้หน่วยที่ใหญ่กว่านะคะ คือกิโลกรัมเนาะ 30 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 30 กิโลกรัมเลย ดังนั้นเราไม่สามารถเปรียบเทียบได้ เราก็ต้องขยับมาเปรียบเทียบหน่วยที่เล็กกว่านะคะ นั่นก็คือ 700 กรัมกับ 8 ขีดนะคะ ซึ่งเราจำได้ไหมคะ 1 ขีดมีค่าเท่ากับ 100 กรัม หรือ 100 กรัมมีค่าเท่ากับ 1 ขีดเนาะ ดังนั้น 700 กรัมก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ ก็จะเท่ากับ 7 ขีดนะคะ ดังนั้น 7 ขีดมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 8 ขีดคะ 7 ขีดก็ต้องน้อยกว่า 8 ขีดใช่ไหมคะ ดังนั้น 30 กิโลกรัม 7 ขีดจะน้อยกว่า 30 กิโลกรัม 8 ขีดค่ะ ข้อ 2 นะคะ 2,915 กิโลกรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2 กิโลกรัมคะ ข้อนี้หน่วยเขาไม่เหมือนกันนะคะ ดังนั้นเราต้องแปลงหน่วยก่อนนะคะ เราจำได้ไหมคะว่า 1 กิโลกรัมจะมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมนะคะ ดังนั้น 2 กิโลกรัมก็จะมีค่าเป็น 2,000 กรัมเนาะ ดังนั้น 2,915 กรัม จะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 2,000 กรัมคะ 2,915 กรัมก็ต้องมากกว่า 2,000 กรัมนะคะ ข้อ 3 ค่ะ 12 กิโลกรัม 415 กรัม มากกว่าหรือน้อยกว่า 1,410 กิโลกรัมคะ 14,010 กรัมนะคะ ถ้าเราแยกออกมาเราก็แยกได้เป็น 14,000 บวกอยู่กับ 10 กรัมนะคะ ซึ่ง 1,000 กรัมมีค่าเท่ากับ 1 กิโลกรัม ดังนั้น 14,000 กรัมก็ต้องมีค่าเป็น 14 กิโลกรัมนะคะ หน่วยของเขาเหมือนกันแล้วนะคะ มีหน่วยเป็นกิโลกรัมเหมือนกันแล้ว แล้วก็มีหน่วยเป็นกรัมเหมือนกันแล้วนะคะ ดังนั้น 12 กิโลกรัมจะมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 14 กิโลกรัมคะ 12 กิโลกรัมก็ต้องมีค่าน้อยกว่า 14 กิโลกรัมใช่ไหมคะ เราก็ตอบน้อยกว่าค่ะ ข้อ 4 นะคะ 19,500 กรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 19 กิโลกรัม 5 ขีดคะ เรามาดูนะคะ ข้อนี้หน่วยเขาไม่เหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะแปลงให้เป็นหน่วยกรัมเนาะ จะได้สามารถเปรียบเทียบกันได้นะคะ 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัม ดังนั้น 19 กิโลกรัมก็ต้องนำ 19 ไปคูณ 1,000 นะคะ 1,000 มี 0 3 ตัวเนาะเราก็เติมลงไป ดังนั้น 19 กิโลกรัมก็แปลงได้เป็น 19,000 กรัมนะคะ แต่เขายังเหลือขีดเนาะเราทราบว่า 1 ขีดคือ 100 กรัม แสดงว่า 5 ขีดก็ต้องเป็น 500 กรัมนะคะ นำมาบวกกันค่ะ 19,000 กรัมบวกกับ 500 กรัมก็จะเป็น 19,500 กรัมนะคะ ซึ่ง 19,500 กรัม จะทำไมกับ 19,500 กรัมคะ ก็ต้องมีค่าเท่ากับนะคะ ข้อ 5 ค่ะ 81 กิโลกรัม 416 กรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 80,910 กรัมคะ ข้อนี้หน่วยของเขาไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราต้องแปลงหน่วยให้เหมือนกันก่อนนะคะ คุณครูจะแปลงเป็นกรัมนะ เราทราบว่า 1 กิโลกรัมคือ 1,000 กรัมนะคะ ดังนั้น 81 กิโลกรัมก็จะเท่ากับ 81 คูณ 1,000 เนาะ 1,000 มี 0 อยู่ 3 ตัวเนาะ ดังนั้นก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 81,000 กรัมนะคะ แต่เราต้องนำ 81,000 กรัมมาบวกกับ 416 กรัมนะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 81,416 กรัมนะคะ ดังนั้น 81,416 กรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 80,910 กรัมคะ ตรงนี้ 81,000 ตรงนี้มีแค่ 80,000 เนาะ ดังนั้นก็ต้องมีค่ามากกว่านะคะ ข้อ 6 ค่ะ 5 ตัน 310 กิโลกรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 50,310 กิโลกรัมคะ เราทราบว่า 1 ตันมีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ดังนั้น 5 ตันก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ นำ 5 ไปคูณกับ 1,000 ก็จะเป็น 5,000 นะคะ 5 ตันจะเท่ากับ 5,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ แต่เราต้องมาบวกของเดิมคือ 310 เนาะ ก็เลยเป็นเท่าไหร่เอ่ย เป็น 5,310 กิโลกรัมนะคะ ดังนั้น 5,310 กิโลกรัม มากกว่าหรือน้อยกว่า 53,010 กิโลกรัมคะ 5,000 ก็ต้องมีค่าน้อยกว่า 50,000 ใช่ไหมคะ ข้อ 7 ค่ะ 10 ตัน 915 กิโลกรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 9,915 กิโลกรัมคะ ข้อนี้หน่วยเขาไม่เหมือนกันเนาะ ดังนั้นเราต้องแปลงหน่วยค่ะ 1 ตันเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม ดังนั้น 10 ตันก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะ นำ 10 ไปคูณ 1,000 ค่ะ 1,000 มี 0 3 ตัว เราก็เพิ่มไปอีก 0 3 ตัวนะคะ ก็จะได้เป็น 10,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ แต่เราต้องบวกกับของเดิมที่มีอยู่คือ 915 กิโลกรัมนะคะ ก็จะได้เป็น 10,915 กิโลกรัมนะคะ 10,915 กิโลกรัมมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 9,915 กิโลกรัมคะ 10,000 ก็ต้องมีค่ามากกว่า 9,000 อยู่แล้วนะคะ ข้อ 8 ค่ะ 89,350 กิโลกรัมกับ 89 ตันนะคะ เราจำได้ไหมคะว่า 1 ตันมีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัมนะคะ ดังนั้น 89 ตันเราก็หาได้จากนำ 89 คูณ 1,000 นะคะ 89 คูณ 1,000 ค่ะ 1,000 มี 0 3 ตัวนะคะ เราก็เติมลงไปเลย แสดงว่า 89 ตันก็แปลงได้เป็น 89,000 กิโลกรัมนะคะ ดังนั้น 89,350 กิโลกรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 89,000 กิโลกรัมคะ 89,350 ก็ต้องมีค่ามากกว่า 89,000 กิโลกรัมนะคะ ข้อ 9 ค่ะ 90,000 กรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 90 กิโลกรัมคะ เราทราบว่า 1 กิโลกรัมมีค่าเท่ากับ 1,000 กรัมใช่ไหมคะ ดังนั้น 90 กิโลกรัม เราจะแปลงเป็นกรัมก็หาได้จากนำ 90 ไปคูณ 1,000 เนาะ 90 คูณกับ 1,000 1,000 มี 0 3 ตัวนะคะ เราก็เติมลงไปเลย ดังนั้นเราจะได้ว่า 90 แปลงเป็นกรัมได้เป็น 90,000 กรัมนะคะ 90,000 กรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 90,000 กรัมคะ 90,000 กรัมก็ต้องเท่ากับ 90,000 กรัมนะคะ ข้อ 10 ค่ะ 16,008 กิโลกรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 16 ตัน 80 กิโลกรัมคะ เราทราบมาว่า 1 ตันคือ 1,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะแปลงตรง 16 ตันให้เป็นกิโลกรัมนะคะ แปลง 16 ตันก็หาได้จากนำ 16 ไปคูณกับ 1,000 นะคะ ซึ่ง 1,000 มี 0 3 ตัวเราก็เติมลงไปเลย ดังนั้น 16 ตันเราก็แปลงได้เป็น 16,000 กิโลกรัมนะคะ แต่เราต้องบวกกับของเดิมที่เขาให้มาคือ 80 นะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ ได้เป็น 16,080 กิโลกรัมนะคะ ดังนั้น 16,008 กิโลกรัม มากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ 10,080 กิโลกรัมคะ 10,008 กิโลกรัมก็ต้องมีค่าน้อยกว่า 10,080 กิโลกรัมนะคะ ค่ะสำหรับหน้า 90 ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ